สวัสดีครับ สวัสดีคลิปยามเช้า เดี๋ยวจะพามา เอาหน่อไม้นะครับ เอาไปต้ม จิ้มน้ำพริกนะครับ เช้าวันนี้เช้าฝนตก ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คลิป ออกหาอาหารเช้านะครับ เป็น สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ตอนนี้ไผ่ได้กินหน่อแล้ว คงเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวผมจะต้ม หน่อไม้ ทำหน่อไม้นะครับ เสร็จเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับ เอาไว้จิ้มแจ่ว จิ้มน้ำพริกนะครับ ครับผม หลังจากที่เรา ได้หน่อไม้มาแล้วนะครับเราก็จะมาหั่น เพื่อจะเอาไปต้มนะครับ แล้วก็เอาไปกินกับ น้ำพริกนะครับ รอข้าวสุกก่อนนะครับ <laughs> วิถีชีวิตเหมือน สมัยอยู่บนดอยเลย <laughs> ก็ เอาไผ่ที่มัน ไม่สวยมากนะครับ เพราะว่าหน่อที่มันสวยๆผมจะให้มันขึ้นลำนะครับ จะให้มันขึ้นลำ สักสิบลำขึ้นนะครับ เราค่อยเอามาทำอาหาร พอเอามาทำแบบนี้ก็พอเป็นความรู้นะครับว่า ไผ่ที่เราปลูกเองนะครับ สามารถทำอาหารได้แล้วนะครับ เรารอข้าวสุกแล้วก็จะต้มแล้วก็เอามาชิม ลองจิ้มน้ำพริกดูครับว่าจะอร่อย ผลงานเราจะเป็นยังไง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เช้า ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ